โตโยต้าประกาศผลผู้ชนะการแข่งขัน Toyota Gazoo Racing GT Cup 2021 Toyota Gazoo Racing GT Cup 2021 Thailand รอบคัดเลือกตัวแทนประเทศไทย พร้อมสนับสนุนกีฬา e-motorsport สู่เวทีโลก บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด นำโดยคุณสุรศักดิ์สุทองวัน รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ ร่วมแสดงความยินดี พร้อมมอบรางวัลให้กับนักกีฬา e-motorsport ที่ผ่านเข้ารอบคัดเลือกตัวแทนประเทศไทย ในรายการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบเสมือนจริง Toyota Gazoo Racing GT Cup 2021 Thailand ประกอบด้วยผู้ชนะเลิศได้แก่นายณัฐยศสิริกายะ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนายวศินเกิดพิทักษ์ และรองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่ นายธนพัฒน์พวงพัฒน์ โดยรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ของโตโยต้าได้เปิดเผยว่าโตโยต้ามีความเกี่ยวข้องกับกีฬามอเตอร์สปอร์ตมาอย่างยาวนาน โดยถือเป็นส่วนหนึ่งของปรัชญาโตโยต้าทั่วโลกในการพัฒนายนตรกรรมที่ดียิ่งกว่า ตามแนวคิดที่ว่า ถนนฝึกฝนคนและคนสร้างรถ หรือ Road Build People and People Build Car จากแนวคิดดังกล่าวของ Toyota Gazoo Racing ได้เปิดมุมมองในการผลิตรถยนต์ให้เหนือความคาดหวังของลูกค้า ซึ่งความคิดริเริ่มนี้ได้รับการถ่ายทอดมาจาก DNA ของมอเตอร์สปอร์ตเพื่อส่งต่อไปยังการพัฒนารถยนต์รุ่นพิเศษ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรุ่น GR Series ในวันนี้ Toyota ได้ต่อยอดความสำเร็จสู่วงการ e-motorsport เพื่อตอบรับกับการเปลี่ยนแปลงของเทรนด์โลก พร้อมเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ ผู้มีความชื่นชอบในกีฬาแข่งรถ ได้สัมผัสประสบการณ์อันตื่นเต้นเร้าใจกับความท้าทายใหม่ๆ ในโลกเสมือนจริง ภายใต้กิจกรรม e-motorsport ผ่านการแข่งขัน Toyota Gazoo Racing GT Cup 2021 ใน Gran Turismo Sport บน PlayStation 4 และ 5 ด้วยการทดสอบสมรรถนะความสมดุล และความคล่องตัวของรถ Toyota GR ในหลากหลายรุ่น อาทิ รถสปอร์ตในตำนาน Toyota GR Supra หรือรถสปอร์ตสายพันธุ์แชมป์แรลลี่โลก Toyota GR Yaris จนสามารถหานักแข่งที่ทำคะแนนสะสมได้สูงสุด 3 คน เป็นตัวแทนประเทศไทย เข้าร่วมการแข่งขันระดับเอเชียแปซิฟิกในเดือนตุลาคม พร้อมกันนี้คุณสุรศักดิ์สุทองวันได้กล่าวให้กำลังใจผู้ชนะการแข่งขันทั้ง 3 คน ในฐานะตัวแทนประเทศไทย ให้ประสบความสำเร็จในการแข่งขันรอบเอเชียแปซิฟิกจนสามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงแชมป์โลกได้อย่างราบรื่น ส่วนผู้ที่พลาดโอกาสสำหรับการแข่งขันในปีนี้ ขอให้ทุกคนมุ่งมั่นต่อไป และหวังว่าในอนาคตจะได้เป็นตัวแทนประเทศไทย เพื่อก้าวขึ้นเป็นสุดยอดนักกีฬา e-motorsport นักขับของเอเชีย และในระดับโลกต่อไป